เดี๋ยวจุ๊บแจงจะชั่งน้ำหนักแล้ว มาเลย มาเลยลูก 49 กิโล
เอา เอานี่เอา
<laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 29 พฤษภานะคะพออยู่นี่ได้ไปชั่งน้ำหนักแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะพาจุ๊บแจงไปด้วยเหมือนกัน จริงๆอยู่คนละโครงการนะคะ แต่เราสามารถไปขออนุญาตเขาชั่งได้นะคะ ให้แต่แจ้งเขาไว้ จะได้รู้น้ำหนัก
เราก็ติดตั้งน้ำหนักยกครับ
จะได้รู้น้ำหนักของลูกสาว FC อยากรู้ว่ากี่ตันแล้ว เดี๋ยวให้เราขึ้นก่อนนะแจง เราแม่ด้วยแม่ไม่ค่อยสบายนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรอข้างบนรถนะคะ รถเปิดประตูรอแล้ว
เอาเดี๋ยว
โชเฟอร์ยังมาไม่ถึงเลย
มาเลย มา เดี๋ยวมา มา มาตำรวจดิ ทั้งเป็นพ่อยูทั้งเป็นพี่อู มา
ยังดมกลิ่นอยู่
มา เรียนทิ้งพี่อูดิ
ใครมาขึ้นรถหนูเนี่ย กลิ่นผิดปกติ
มา
นี่อืดพออยู่
มา มาเร็ว มาเลย มา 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 มาเช็ดมาเอาเช็ด เช็ดก่อนถอย ถอย ถอยเดี๋ยว เดี๋ยวถอยมา เรียกเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย
ล็อกคอก่อนแจง
เอา มา เอา
ผูก
โอ้ยจะไปไหน จะไปดมขี้เขาจะกินขี้เขาหรือเปล่าเดี๋ยว
กับเชือกคอ
มามา
<laughs> แจงยังสงสัยกับกลิ่นอยู่
มา มาเอา ไอ้เอา เอาไอ้นั่นกลับจะหนาเลย เดินไป เอาไอ้เขามา เอา
หนูจะขึ้นท่านี้บอกแจง
เดินไป โอ้ยตายเลย แล้วเป็นหุ่นแบบไหนวะ มาเบียนมา มาเบียนมาดู ไอ้ล็อกมาบืนเฮ้ยมาเฮ้ย โอ้ยรอ
อ้าว
ไปเดิน
หนูจะหันหลังบอก
ยากนะนี่ เอาเนี่ยเหรอมันล็อกคอไปถึง
<laughs>
ถอยเหรอถอย เสือกเล็กเอามา ถอยมาถอย ล็อกคอไม่ถึงเนี่ยมา มุนเลยฮะ
ไม่ได้เอากล้วยมา
เอาเนี่ยเหรอ เอาเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อยจ้ะปล่อยของแล้วเรียบร้อย
เลยบ่ ถอยมา ถอย ถอยมาถอย
แจงบอกไล่เบาก่อนไปชั่งน้ำหนักจะได้น้อยๆ
ถอย ถอยเอ๊ะถอยไป ถอยมาถอย
น้ำหนักจะได้เบาๆ
ถอย ถอยถอย ถอยถอย ถอย ถอย ถอยฮะถอยหยุดก่อน เอาดูกว่าลูก เอาเนี่ยเอา เอา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันไม่ออกเลย
เอาพ่อปีนไปแบบนั้น พ่อปีนแจงก็จะปีนด้วยถูกไหมน่ะ ไปเลย คือพ่อเขาปีนนะคะ แล้วเขาก็เลยแจงก็เลยว้าวุ่นด้วยเลย แจงกินหญ้าล่ะลูก
ถอยมามาเจ็บมา มา มาเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยังสงสัยกับกลิ่นเอฟยูอยู่ โยโยโย โอ้ยโชเฟอร์ขับเบาๆหน่อยลูกสาวเราหัวทิ่ม โอ้โหเสียงโซ่ดังมากนะคะ เดินทางไปกันที่โรงพยาบาลช้างนะคะ จะมีที่ชั่งน้ำหนักอยู่นะคะ โค้งโค้งโค้งโอ้ยโค้งโค้งโชเฟอร์เข้าโค้ง วันนี้โชเฟอร์ด็อกนะคะ โอ้ยเด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง เสียงโซ่จะดังไปไหนเนี่ย ข้างนอกก็จะมีพี่น้องช้างเต็มเลยนะคะที่เขาพาช้างมาชั่งน้ำหนักกันเดินเต็มเลย แจงบอกโชเฟอร์ขับเบาๆแน่ ยังไปดมขี้ไปอยู่ ตอนนี้มาถึงที่โรงเรียนนะคะ โอ้โหโชเฟอร์ยัง เข้าวนรถในโรงเรียนอยู่ อ้าวมองไม่เห็นต้องมาดูฝั่งนู้น
โอ้ซุ้มเขียวซุ้มเขียวเขาเดินมากันเต็มเลย ถึงแล้วทุกคน ก็มีช้างเยอะแยะเลยนะคะ ที่เขากำลัง ชั่งน้ำหนักกันอยู่ ถึงแล้วถึงแล้วแจ้ง ต้องบอกเขาไว้แล้วบอก
บอกแล้ว
ถึงแล้วลูก
โอ้ยฟังเสร็จแล้ว
ไล่เบาก่อนชั่งน้ำหนัก โอ้ย แจงบอกเดี๋ยวจะน้ำหนักเกิน ขออนุญาตไล่เบาก่อน ถึงแล้วจ้า ปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขายังลงไม่เสร็จเลย
โอ้ย
วันนี้เธอรีบนะแจง ไป โอ้โห
แต่หน้าเป็นเอาโบราณเลย
คิดว่าจะสร้างหน่อยลงมานะ
เดี๋ยวเราจะเอารถเปล่าไปชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ หักน้ำหนักโชเฟอร์ออกอีก100 กิโล โอ้ย เหยียบอะไรเนี่ย ตรงนี้จะเป็นซุ้มสีทับไทยนะคะ เดี๋ยวเรารอคิวก่อน
ก็เลยเข็นมาด้วย
แจงร้องตามรถบอแจง เดี๋ยวเราเอารถเปล่าไปชั่งก่อน
ไปดูว่ารถหนักเท่าไหร่
นะคะ
ไปดูว่ารถหนักเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาชั่งรถเปล่า รถเปล่าเราหนัก เอาโชเฟอร์ออก100 กิโล มองเห็นไหม10070โอ้10075
ตอนเอาแม่ไปต้องมานะ
10075หักลบกับน้ำหนักพ่อยูนะคะ เพราะว่าพ่อยูเขาชั่งบนรถเลย เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยตก โอ้ย <laughs> โชเฟอร์ขับรถตกหลุม เดี๋ยวรอดูว่าน้ำหนักพ่อยูนี่เท่าไหร่นะคะหักกับรถก่อน
ดังมากเลยคนติดตามเป็นล้านเลย แล้วก็ออฟซ่า
เดี๋ยวรอยากับคุณหมอก่อน
เอารถมาเชือกเดียวนี่นะ
เอามาหักน้ำหนักอายุนี่นะ ยูนี่เขาชั่งกับรถเด้
ก็
เดี๋ยวจุ๊บแจงจะชั่งน้ำหนักแล้ว มาเลยมาเลยลูก49 กิโล
อ๋อ
<laughs> 2155 2155ลูกสาว จดแล้ว2155แม่สาว2 ตัน <laughs> ยาพ่ออยู่นี่
งานกินหมดเลยนะพี่ครั้งเดียว
ค่ะ
อันนี้ก็วันละ10 เม็ดพี่บำรุง
ค่ะขอบคุณค่ะ พ่ออยู่หนักเท่าไหร่คะอยู่นี่หนักเท่าไหร่คะ
อยู่นี่หนัก-3135
โอเค
3135
315ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปส่งโคก่อนไม่ได้โบ
<laughs> ไปแสดงต่ออีก <laughs> เรียบร้อยแล้ว ของจุ๊บแจง2155แม่สาว2 ตัน พออยู่3155อ้าว หนักกว่ากัน 1,000 กิโล ปะ คุณไหนขับรถเบาๆหน่อยนะคะโชเฟอร์อะ โชเฟอร์นี่ขับ ก้อนหินบักใหญ่เลย
คิดว่าหลบคนมา
พ้นอะไรเต็มๆเลย อันนี้ยาพออยู่นี่ปะ
เรือไปเรือ เรือ ไปนะเรือเฮ้ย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 
แจงเดี๋ยวก็ประตูหนีบดอก เดินมาลูก ดูซิดูถอยไปให้ประตูหนีบ
เออ
เรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปแสดงกันต่อเลย เขาค้นหาอะไรอยู่
Thôi thôi ba thôi dạ dạ thôi thôi ba thôi. Đi โลเลี้ยวซ้ายอยู่เลยเด้อ บนตะโลเลี้ยวซ้ายอยู่เลย
Let's go.